สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ กำลังจะเดินเข้าตลาดนะครับ นี่ก็บรรยากาศตลาด เพิ่งมาถึงตลาด ร้านพี่เจี๊ยบกำลังเปิด อันนี้จอด ไว้ท้ายตลาดนะครับ ข้างหลังก็เป็นคาแคร์อากาศร้อนมาก วันนี้อากาศร้อนมากเลย ตรงนู้นก็เป็นร้านพี่นิด ร้านพี่นิดร้านตัดผม อยู่หลังตลาด หลังตลาดก็มีลูกชิ้นปลาเหมือนกันนะครับ ลูกชิ้นทอด เป็นของซูโม่นะครับท้ายตลาด วันนี้จอดที่ท้ายตลาด เพราะข้างๆ ที่จอดรถเต็ม นี่แหละบรรยากาศตลาด มาถึง ยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามา นี่ครับห้องก็ว่างนะครับใครสนใจเช่าพื้นที่ นี่ครับว่างข้างหลังว่าง ร้านขนมจีน ร้านขนมจีน ร้านเจ๊แอมยังไม่มา อ้าว อันนี้ร้านผัก เดินไปปิดพัดลมก่อน เดินปิดพัดลมให้เขาก่อน อ้าวไม่ปิดไม่ได้ อ๋อต้องถอดปลั๊กเหรอ เพราะว่าเราต้อง <laughs> ดูแลความเรียบร้อยให้ตลาดด้วยนะครับ นี่ครับพัดลม JM ยังไม่มา ฝั่งนี้ก็ยังไม่มา แต่นู่นอยู่ไกลๆร้านยายกำลังจัดร้านอยู่ อันนี้พี่ใหม่ครับ พี่ใหม่เพิ่งจะมา อ๋อ ก็ถ่ายคลิปเล่นๆไม่ได้ไลฟ์สดครับถ่ายคลิปเล่น
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ๆก็ถ่ายคลิปนี่แหละครับ
ถ่ายคลิปตลาดโล่งๆ
ตลาดโล่งๆไม่มีอะไรทำ เพิ่งมาถึงร้านแล้วนะครับนี่ เดี๋ยว ถึงร้านแล้วก็ ถอดหมวกก่อน ถอดหมวก ดูว่ามีอะไร อุปกรณ์เรายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ มาถึง เดี๋ยวเราจะเดินไปหาซื้ออะไรกินหน้าตลาดนะครับโอ้หน้า รู้สึกว่าน่าจะขาวเกินไป <laughs> มาถึง ร้านยายอยู่ฝั่งเดียวกับเรา วันนี้ไข่ไม่มีมีไข่อยู่ อ๋อไข่ยังไม่ขึ้นนะครับ มีคู่อยู่2คู่นะครับมี1คู่ไข่คู่รักสีขาว ไข่เค็มคู่รัก อยู่2ฟอง มีแต่ไข่เป็ดแล้วก็มีไข่ไก่อยู่ มีอยู่2ลูก แต่2ลูกนี่ก็เจียวได้เอาอิ่มเลยนะครับ นี่ไข่เป็ด ไข่เป็ด ว่างๆก็มาช่วยยายได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้แผง1กิโลเมตร ยาว1กิโลเมตร
แผง
อะไรนะ
ยาวมากเดินไม่ไหว
ยาวเกินไปเดินปวดขา
เดินไม่ถึงแล้วนี่วางของตรงนู้นคนซื้อไม่มาเงี้ย ยายเราอยู่นี่ขายอยู่ตรงนี้หนุ่ม
ใช่ ตะโกนใช่ไหมตะโกนพออยู่ไกลมากนู่น คนขายยืนอยู่ตรงนี้ เขาก็ไม่เดินถือมาตรงนี้นะครับ ต้องเขียนว่าที่จ่ายตังค์ จุดจ่ายตังค์แคชเชียร์ยายก็ทำสิ นะครับ พี่เขาจัดไว้สวยมากเลยครับ เห็นแล้วแบบ
ของนครนายกแท้เนี่ยหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบของนครนายกแท้เลยนะครับหวานเจี๊ยบลูกใหญ่มากนะครับเท่าไข่เป็ดไข่ไก่เลยนะครับ โอ้โหสวยมาก มายงชิด ร้านพี่ยันแล้วนะครับหน้าตลาดติดกับเซเว่นเดินเข้ามาเลยครับ พี่ก็จะมาแต่เช้า ก็ อันนี้ว่าจะเดินมาซื้อ ปลาแห้งร้านยาย ร้านป้า ป้าหายไปไหนตั้งนานเลยครับ
3 วัน
อยู่3 วันนะครับ นี่เจ้าประจำกินประจำ เอาปลาถุงหนึ่งครับไม่ได้กินนานแล้วปลา <laughs> ส่วนมากมาถึงกินกาแฟก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วกินกาแฟ ต้องกินข้าวรองท้องครับแล้วก็เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ กินรองท้องไปก่อนกินกาแฟก่อนไม่ไหวครับ กาแฟ ของป้าเขามี ครับ มาได้กินทุกวันเลยครับ อันนี้มีแจ่วนะครับแจ่ว อร่อย ป้าก็ทำเอง อันนี้พริกอันนี้พริก คั่วเองเลยนะครับคั่วเองมาขายต่ำ เป็นพริก ป่น คั่วเองนะครับ ตากเองคั่วเองอันนี้ก็เป็นปลาอันนี้ปลาอร่อยมากครับ ข้าวจี่ ก็มีข้าวจี่ มี หมูอร่อย นี่ครับได้มาแล้ว กับข้าว แล้วก็ไม่มีอะไรทำ ก็เดินมาหน้าตลาด ยังไม่ได้ไหว้พระเลยครับ มาสั่งกาแฟก่อน ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟอ้าว มาร้านกาแฟก็ยังเจอยายอีก ยายอยู่ทุกที่ของตลาด
ยายเหรอ
เปล่าครับ
พูดเหมือนเบื่อยายเลยมาร้านกาแฟเจอยาย
เจอยายเปล่า ยายมาทุกที่เพราะเจ้าของตลาดก็ต้องอยู่ทุกที่
เดินตรวจตลาดเหรอ
เดินตรวจตลาดอันนี้พี่เก๋
แฟนะคะ
กาแฟเอสเปรสโซ่
40%อ่ะยายถือหุ้นไว้ 40%อ่ะ
ใช่ไหมโหนี่เจอ FC เราอีกคนแล้ว วันนี้มาเร็วจังเลยครับไปไหนมา
ไปซื้ออาหารแมวมา
นี่ พี่จินนะครับพี่จินตนาเรา
หายหน้าไปนานเลยพี่พงษ์
หายหน้าไปนานไม่สบายครับ
นั่นไงมาแล้ว
หยุด4 วันน่ะ
ไอ้วันนั้นไปกองละครเขาตรวจ
เนี่ย
ATK เนาะรุ่นที่หายแม่งทั้งสองขีดกูกลับบ้านไงวะ
กลัวติดโควิด
อยู่ในป่าในเขา
ไม่เป็นไรเขาติดเขาไม่เป็นไรแล้ว
พอไปรอบสองเอ๊ะมันแค่ข้ามวันเองวันเว้นวันไม่ตรวจแม่งเลยเดินหนีเลย
ตรวจ ร้านพี่เก๋ มาทุกวัน รอกาแฟ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ บ้านน้ำเป็นตัง เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ นี่ครับ ได้ของกิน กาแฟกับ ปลาช่อนทะเลปลาหัวขาด ผมเรียกปลาหัวขาด ร้านข้าว เจ้าเก่าเจ้าเดิม อันนี้กำลังหุงอยู่นะครับกำลังเดือดเลย
กำลังเดือดกำลังเดือด
นี่เดือด พี่เขาขายดีมากนะครับ อันนี้เป็นร้านที่เปิดตลาดเลยนะครับร้านพี่เขา ข้าวสวยส่งหลายที่นะครับ ไม่แพงนะครับมี รอตักมือตักอันนี้มือตักมือหุงด้วย ก็ยังไม่มีใครมาหรอกครับก็มีแต่ มีป้าจิต แต่ก่อนร้านยายอยู่ตรงนี้ครับแต่ร้านยายเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วไปอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วไปเข้าร้าน เข้าร้านเข้าร้าน เข้าร้านเข้าร้านเห็นไหมครับตลาดเรา ก็คือยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายหรอกครับ ยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับข้าวเหนียว1ห่อปลาช่อน ทะเล1ถุงครับแล้วก็กาแฟ1แก้วกินแล้วจะได้ทำงานต่อขอบคุณนะครับที่เรามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยครับสวัสดีครับ